มากินข้าวนะคะ แต่ไม่ยอมให้จับไม่ยอมให้จับไปอีกแล้วเอาอีกแล้วปิดอีกแล้ว เนี่ยค่ะมากินข้าว มากินข้าวนะคะเพื่อนๆแต่ไม่ยอมให้จับ แน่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  แต่กะสีนวลเขาไม่กัดกันค่ะกะสีนวลเขาไม่กัดกันนะคะ ส้ม ส้มส้ม ส้มครับ แม่จับหน่อยได้ปะแม่จับหน่อยได้ไหมครับ จับได้ไหมครับ แม่จับหน่อยได้ไหม ไม่เอาน่านิดเดียว เนี่ยไม่ยอมให้จับค่ะ เขาหนีมานอนตรงนี้เลยค่ะไม่ยอมให้จับค่ะดูนะคะ ดู จับหน่อย ไปฉีดยากัน นะ นะ ฉีดยาทำหมัน ได้ไหม ได้ไม่ได้ส้ม ส้มครับ ส้ม ส้มจะได้ไม่โดนทำร้ายไงลูก ได้ไหมครับ ส้มครับ ส้มแม่จับหน่อยลูก แม่จับตัวหน่อยได้ปะ ไม่งั้นนะหนูเข้ามาหนูฉี่หนูเหม็นหน้าหนูฉี่ปิดฉี่ปิดมันเหม็นหน้า พี่ๆที่เขาอยู่ก่อนเขาไม่ฉี่กันแล้วอะลูก จับหน่อยนะ นะได้ไหม ได้ไหมลูก ได้ไหมครับ นะไม่ให้จับไม่ยอมให้จับค่ะดูนะคะ ดูบ่นบ่นมีบ่น มีบ่นแม่จับหน่อย นะ นะครับ นะ ไม่ยอมไม่ยอม